สวัสดีครับพบกันในวันที่ สิบ ตุลาคม สองพันสิบแปด นะครับสรุปผลงานค่ำคืนที่ผ่านมาทางหน้าช่อง TikTok นะครับห้าเกมที่ลงไว้ไล่มาตั้งแต่นั้นอุซเบกิสถานนะครับในส่วนของทีมชาติอังกฤษแล้วก็ในส่วนของไอร์แลนด์เหนือ ยู ยี่สิบเอ็ด นะครับไม่ทำให้ผิดหวังสามทีมยกเว้นในส่วนของบอสเนียที่จบได้แค่เจ้ากับไซปรัสแล้วก็ในส่วนของโมร็อกโกนะครับที่ชนะได้ก็จริงแต่ว่าไม่พ้นกำแพงนะครับก็พลาดท่ากันไปสองตัวหวานเจี๊ยบไปสามน็อกไปสองสำหรับผลงานทางหน้าช่องเดี๋ยวค่ำคืนนี้มาลุยกันใหม่นะครับโดยที่ค่ำคืนนี้ครับเกมแรกครับคัดมาเรียบร้อยแล้วเป็นในส่วนของทางเกมกระชับมิตรโหมดทีมชาตินะครับพาไปดูญี่ปุ่นนะครับเปิดพานาโซนิกสเตเดียมชูอิตะนะครับรับการมาเยือนของทางด้านปารากวัยคู่นี้ ห้าโมงยี่สิบนาทีเย็นวันนี้เลยนะครับทั้งคู่เจอกันมาในห้าเกมหลังเป็นญี่ปุ่นครับที่ชนะได้สี่เกมติดต่อกันและก็มีหนึ่งเกมจบเจ้ามองผลงานครับฝั่งญี่ปุ่นเจ้าบ้านนะครับห้าเกมหลังชนะสามเสมอหนึ่งและแพ้หนึ่งเกมล่าสุดพวกเขาพ่ายกับสหรัฐอเมริกา สองศูนย์ ส่วนผู้มาเยือนครับปารากวัยห้าเกมหลังนี้ชนะสองเสมอสามล่าสุดเฉือนเปรู หนึ่งศูนย์ ในคัดบอลโลกนะครับ มองเรื่องตัวผู้เล่นเจ้าถิ่นนะครับวันนี้ญี่ปุ่นต้องบอกขนชุดใหญ่นะครับบรรดาตัว ค้าแข้งอยู่ต่างชาติมาเยอะเลยนะครับไล่มาตั้งแต่นั้นทาเกฟุสะคุโบะนะครับไดชิกามาดะทาคุมิมินามิโนะนะครับไดเซนมามาเอตะนะครับก็เรียกได้ว่าพร้อมหน้าพร้อมตา ส่วนฟากผู้มาเยือนครับในส่วนของทางนั้นปารากวัยของกุนซือกุสตาโวนะครับอัลฟาโรวันนี้ผู้เล่นอย่างทางด้านอังเคลโรเมโรมิเกลอเมรอนนะครับแล้วก็อันโตนิโอซานาเบียพวกนี้พร้อมลงสนามกำแพงล่าสุดเป็นญี่ปุ่นที่ปีนออกมา ศูนย์เจ็ดห้า คู่นี้ก็ต้องบอกว่าสี่เกมหลังเจอกันไม่ว่าสนามไหนก็ตามญี่ปุ่นเก็บได้หมดเลยวันนี้ก็ยังคงยังคงมองไปที่เจ้าถิ่นญี่ปุ่นมากกว่ากับการลงเล่นในบ้าน ห้าโมงยี่สิบนาทีนะครับกำแพง ศูนย์เจ็ดห้า นะครับมองไปที่ทีมชาติญี่ปุ่นมากกว่าครับ เกมที่สองนะครับยังอยู่ในโหมดกระชับมิตรนะครับพาไปดูเกาหลีใต้ครับเปิดบ้านโซเวิลด์ครับนะครับรับการมาเยือนของทางด้านทีมชาติบราซิลนะครับคู่นี้ หกโมงเย็นนะครับของวันนี้มองผลงานครับทั้งคู่เจอกันมาในห้าเกมหลังบราซิลนะครับเก็บ ทางด้านเกาหลีใต้ได้ทุกเกมเลยห้าเกมหลังที่เจอกันมามองเกาหลีใต้ครับห้าเกมหลังชนะสามเสมอหนึ่งและแพ้หนึ่งเกมล่าสุดพวกเขาเจ้าเม็กซิโก สองสอง ในในกระชับมิตรส่วนผู้มาเยือนครับบราซิลนะครับห้าเกมหลังนี้ชนะสองแพ้สองและเสมอหนึ่งล่าสุดพวกเขาพ่ายโบลิเวียมานะครับ หนึ่งศูนย์ คัดบอลโลกนะครับเจ้าถิ่นเกาหลีนะครับวันนี้ผู้เล่นชุดใหญ่เลยนะครับคิมมินแจนะครับตัวดังๆอย่างทางด้าน ดีครับอีคังอินนะครับแล้วก็ในส่วนของทางด้านซนฮึนมินนะครับมาพร้อมทุกทุกคนเลย ผู้มาเยือนกันบ้างนะครับของบราซิลนะครับของคาร์โลอันเชลตินะครับวันนี้ผู้เล่นอย่างเอสเตวาลนะครับมาทิวคุนย่าเวนิซุสจูเนียร์รวมไปถึงริชาริสันนะครับบูโนกิมาไลกาเซมิโลพวกนี้มาเต็มกำแพงล่าสุดเป็นบราซิลครับบุกมาปีนใส่เจ้าถิ่น ศูนย์เจ็ดห้า ถึงหนึ่งช่วงตัวคู่นี้ก็ต้องบอกว่าสถิติคมกันอีกแล้วห้าเกมหลังเจอกันไม่ว่าสนามไหนบราซิลเก็บทุกเกมวันนี้ยังคงมองเหมือนเดิมโดยเฉพาะเกมรุกบราซิลวันนี้ค่อนข้างจะชอบดูจี๊ดจ๊าดดีนะครับ มาทูกุนย่าเอสเตวาวนะครับรวมไปถึงริซูจูเนียร์นะครับก็มองว่าน่าจะคมกว่าเจ้าถิ่นมากกว่า ศูนย์จุดเจ็ดห้าถึงหนึ่ง ช่วงตัวมองบราซิลมากกว่าครับ เกมถัดไปนะครับพาไปดูโหมด คัดบอลโลกนะครับโซนยุโรป สองพันยี่สิบหก ไปดูทางด้านสวีเดนครับเปิดบ้านเจอกับทางด้านสวิตเซอร์แลนด์คู่นี้ตีหนึ่งสี่ห้านาทีทั้งคู่นะครับในสองเกมหลังเจอกันมาเป็นจบเจ้าหนึ่งเกมแล้วก็สวีเดนชนะอีกหนึ่งเกมมองผลงานครับฝั่งเจ้าถิ่นเลยสวีเดนห้าเกมหลังได้ชนะสามเสมอหนึ่งและแพ้หนึ่งเกมล่าสุดพวกเขาแพ้ทางด้านโคโซโวมา สองศูนย์ นะครับส่วนผู้มาเยือนครับสวิตเซอร์แลนด์ฟอร์มสวยฟอร์มดีครับครับห้าเกมหลังชนะทุกเกมล่าสุดก็ถล่มสโลวีเนีย สามศูนย์ นะครับคัดบอลโลกผู้เล่นเจ้าถิ่นนะครับในส่วนสวีเดนผู้เล่นชุดนี้ต้องบอกว่า จัดมานะครับชุดใหญ่เลยนายทวารอย่างโรบินโอเซนนะครับสามสิบห้าปีจากมันโมยังติดทีมชาติชุดนี้อยู่นะครับนอกจากนั้นครับเกมรุกก็ไล่มาตั้งแต่แอนโทนีอิลังกานะครับ แล้วก็ในส่วนของทางด้าน ดานิเอลสเวนสันนะครับอินโทนีอิลังกานะครับแล้วก็ในส่วนของ วิกตอร์โยเคเลสนะครับอเล็กซานเดอร์อิซักพวกนี้พร้อมลงสนามหมดเลยฝากผู้มาเยือนกันบ้างในส่วนของสวิตเซอร์แลนด์นะครับนำมาโดย กัปตันทีมตัวเก่งอย่างกานิชาก้านะครับวันนี้ พร้อมลงสนามนะครับก็นอกนั้นก็จะมีผู้เล่นอย่างรูเบนวากัสนะครับบริวเอมโบโลแดนเอนดอยพวกนี้พร้อมลงสนามกำแพงล่าสุดเป็นเจ้าถิ่นนะครับในส่วนของสวีเดนที่ปีนออกมาปาตากลุ่มนะครับคู่นี้ก็ต้องบอกว่าออกได้สามทางเช่นเดียวกันเจ้าถิ่นนะครับอย่าถือว่าในบ้านแล้วจะแน่นอนเพราะถ้าเจอเจ้าเทือนผู้มาเยือนห้าเกมหลังชนะทุกเกมนะครับซึ่งวันนี้บุกมาเยือนก็จริงแต่กำแพงออกมาที่ปาตากลมคู่นี้ถ้าถามความชอบส่วนตัวยังคงชอบไปที่สวีเดนเจ้าถิ่นมากกว่าโดยเฉพาะเกมรุกครับแอนโทนีอีลังกาเอสโซอีซักและก็ในส่วนของทางด้านวิกตอร์โยเคเลสนะครับสามตัวบนยังคงมองว่าดูน่ากลัวกว่าฟากผู้มาเยือนนะครับที่นำมาโดยบิล บิลเอมโบโลนะครับก็ยังคงมองว่ากำแพงที่ปาตากลมในส่วนของทางด้านสวิตเซอร์แลนด์เอ้ยผู้ผิดครับสวีเดนจะทำได้นะครับและเกมถัดไปพาไปดูทางด้าน ฟุตบอลชิงแชมป์แห่งชาติยุโรปนะครับรุ่นอายุไม่เกินยี่สิบเอ็ดปีไปดู สวิตเซอร์แลนด์ ยู ยี่สิบเอ็ด เปิดบ้านเจอกับไอซ์แลนด์นะครับคู่นี้เจอกันมาหนึ่งครั้งถอยกลับไปเมื่อปี สองพันสิบเอ็ด นู้นเลยนะครับก็เป็นสวิตเซอร์แลนด์นะครับเฉือนไป สองศูนย์ วันนี้นะครับมองเจ้าถิ่นก่อนเลยสวิตเซอร์แลนด์ห้าเกมหลังชนะสองนะครับแพ้สองเสมอหนึ่งล่าสุดเฉือนแอลเบเนีย สองหนึ่ง ผู้มาเยือนกันบ้างในส่วนของไอซ์แลนด์ห้าเกมหลังนี่ชนะเกมเดียวเสมออีกสองและแพ้อีกสองเกมล่าสุดก็เจ๊ากับเอสโตเนีย หนึ่งหนึ่ง นะครับ ส่วนไอซ์แลนด์นะครับต้องบอกนอกบ้านไม่งามห้าเกมหลังนะครับพวกเขาแพ้ถึงสามเลยนะครับส่วนเจ้าถิ่นสวิตเซอร์แลนด์นะครับห้าเกมหลังในบ้านนะครับก็ชนะสองเสมอสองแพ้หนึ่งยังคงมองว่าด้วยขุมกำลังตัวผู้เล่นด้วย ด้วยความสามารถนะครับยังคงมองทางด้านสวิตเซอร์แลนด์ดูดีกว่าไอซ์แลนด์ผู้มาเยือนมากกว่านี่คือรอบคัดเลือกนะครับยังไม่ใช่รอบสุดท้ายคู่นี้กำแพงที่ กำแพงล่าสุดที่ออกมาเป็นสวิตเซอร์แลนด์นะครับเจ้าถิ่นที่ปีนออกมา ศูนย์จุดเจ็ดห้า คู่นี้มองสวิตเซอร์แลนด์ ยู ยี่สิบเอ็ด มากกว่าครับนี่คือทั้งหมดของค่ำคืนนี้ชอบก็ตามขัดก็สวนกันไปในส่วนของการไลฟ์สดครับ สี่โมงเย็นเจอกันทุกคู่ทุกสนามนะครับทางอีกช่องหนึ่งไม่ใช่ช่องนี้ผมมี TikTok สองช่องชื่อเหมือนกันเลยพิมพ์ค้นหาได้เลยครับเดี๋ยวสี่โมงเย็นเจอกันตามนี้ครับ